ทำให้คลิปใน YouTube ของเรามีส่วนเนื้อหาแนะนำคำอธิบายคลิปแบบนี้ทำยังไง คืออะไรไปดูคลิปนี้ครับครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาตอบคำถามใน Messenger ของ เอฟ ซี นะฮะถามมาว่าคลิปสอนตัวนี้หน่อยนะครับพี่อ่านไม่เข้าใจครับในตัวนี้มันก็คือในส่วนของเนื้อหาอัตโนมัตินะครับก็คือทาง YouTube Studio ก็จะแจ้งมาว่าเนื้อหาอัตโนมัติเนี่ยในช่องของคุณพร้อมใช้งานแล้วนะก็คือเราสามารถเปิดทำแบบนี้ได้แล้วนะครับวิธีการทำงานของมันนะฮะก็คือเราอะสามารถเพิ่มส่วนเนื้อหาในวิดีโอของตัวเราเองได้นะครับก็คือเข้าไปใน YouTube Studio เข้าไปแก้ไขในคำอธิบายคลิปนั่นเองนะครับก็คือสามารถทำช่วงเวลาที่ควรที่จะแนะนำเนี่ยไม่ควรต่ำกว่าสิบวินาทีอะไรประมาณนี้นะครับให้ดูตัวอย่างช่องของผมแล้วกันอ่ะช่อง TWD creater เนี่ยเพิ่งอัพคลิปไปเมื่อวันนี้แหละสดๆร้อนๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในคำอธิบายคลิปเห็นไหมครับเราก็จะพิมพ์ไปว่าเวลานาทีที่เท่าไหร่จนถึงเวลานาทีที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นอะไรนะในคำอธิบายคลิปอะด้านล่างคลิปของเรานะฮะก็ใส่เวลาแล้วก็ใส่คำอธิบายไปแบบนี้ก็มีเนื้อหาช่วงเวลาที่นาทีที่ห้าจนถึงนาทีที่หก mix down เอาเพลงออกไปใช้นาทีที่เจ็ดถึงสิบเนี่ยนะพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาคนดูเข้าไปดูคลิปในช่องเราอ่ะต้องการจะย้อนกลับไปดูหรือว่าจะต้องการจะกลับไปดูซ้ำในส่วนของเนื้อหาที่เขาต้องการจะดูจริงๆเขาก็สามารถกดเข้าไปดูได้อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในช่อง YouTube อ่ะเดี๋ยวเรามาปรับอ่ะนะครับแบบเนี้ยถ้าคนดูเข้ามาแล้วกดในคำอธิบายคลิปและต้องการจะไปดูที่คำว่าช่วงเนื้อหาที่เขียนว่ามิกเซอร์คืออะไรเขาก็สามารถกดตรงเนี้ยมันจะพุ่งมาที่นี่เลยเห็นไหมมันจะพุ่งมานาทีที่หนึ่งนี่เลยหรือนี่สามารถกดตรงนี้ได้ balance ซ้ายขวาคืออะไรกดเห็นไหมมันก็จะพามาในเรื่องของเนื้อหาของ balance ซ้ายขวาได้เลยหรือเขาต้องการจะดูเรื่องของการทำ mastering ในคลิปนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่เจ็ดแบบเนี้ยเขาก็สามารถกดตรงนี้มันก็จะมาในเรื่องของการ mastering ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะนี่เวลามันก็จะวิ่งมาตรงนี้ให้เขาดูคือเขาดูผ่านไปแล้วเขาต้องการจะย้อนกลับมาดูซ้ำเขาก็สามารถกดมันก็มาดูได้เลยแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเพิ่มส่วนเนื้อหาในคลิปวิดีโอของเราเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้คนดูของเราให้มากขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยนะครับมีข้อสงสัยอยากซักถามมีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ